สวัสดีค่ะ มาพบกันเช่นเคยกับคิดถึงจัง แล้วเราก็คิดถึงกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สามทุ่มถึงห้าทุ่มทางช่องมะจัง The Original ที วี True Vision ช่อง แปดสิบสอง ที่นี่ที่เดียวนะคะ และแน่นอนค่ะ เจอกันแบบนี้เราก็จะต้องชวนคุณผู้ชมของเรามาเปิดลิ้นชักความทรงจำที่คิดถึงด้วยกัน เพราะว่าเรามีทั้งเสียงเพลงนักร้องศิลปินมิวสิกวิดีโอที่โตมากับคุณ โดยสัปดาห์นี้นะคะ ห้า วันเต็มๆเลยค่ะ เราจะอยู่กับขวัญใจของหลายๆคนนะคะ จากบ้าน เอ เอฟ โดยเฉพาะ เอ เอฟ สี่ ค่ะ เขาก็คือต้น เอ เอฟ สี่ และปุยฝ้าย เอ เอฟ สี่ ต้น วี เก้า ปุยฝ้าย วี สิบแปด โอ้โหแม่จำได้ขึ้นใจเลย เพราะดิฉันก็เป็นแฟน เอ เอฟ สี่ อยู่เหมือนกัน แต่ว่าเรื่องราวที่เราจะคุยกับเขาทั้งสองคนเนี่ยไม่ใช่เรื่องราวที่เกี่ยวกับ เอ เอฟ โดยตรงนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวในวัยเด็กของเขาในวัยที่เขาเข้ามาอยู่ในบ้าน เอ เอฟ ด้วยนะคะ แต่วันนี้เราอยากจะเน้นเรื่องของหนึ่งในดวงใจสุนทราภรณ์ The Musical ซึ่งทั้งสองคนนั้นได้ร่วมแสดงอยู่ด้วย ที่บอกว่าเราอยากจะเน้นเนื่องจากว่าถ้าเราพูดถึงวงสุนทราภรณ์หรือเพลงสุนทราภรณ์เชื่อแน่ค่ะว่าหลายคนยังคงมีเพลงของสุนทราภรณ์อยู่ในใจ เนื่องจากว่าเป็นเพลงที่เพราะ คำนะคะหรือว่าเนื้อหาของเพลงนั้นสวยงาม ฟังแล้วชื่นใจมีทั้งแนวซาบซึ้งแนวสนุกสนานนะคะ แต่ยิ่งไปกว่านั้นก็คงจะเป็นเรื่องราวของละครเวทีที่มีทั้งความสนุกนะคะ แฝงถึงเรื่องราวของความรักนะคะ ส่วนจะเป็นอย่างไรเราคงจะต้องคุยกับสองคนแน่นอน โดยวันนี้ขอคุยกับหนุ่มต้นก่อนเลยนะคะ จะเปิดลิ้นชักความทรงจำวัยเด็กของเขาก่อนเลยค่ะ และเดี๋ยวก็ตามกันมาเรื่อยๆนะคะ ทั้งต้นทั้งปุยฝ้ายใครเป็นแฟนคลับของเขาติดตามกันได้ค่ะ ในช่วงคิดถึงคุณจังนะคะ เราอยู่กับหนุ่มหล่อค่ะ มาจาก เอ เอฟ ซี ต้นวันธงชัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เปิ้ลครับสวัสดีครับ
หล่อจริงนะ ถึงขั้นเป็นพระเอกแล้วนะ
ครับ พระเอกเลยครับ
ฮะพระเอกละครไง
เออ
แหม นี่จะไม่อยากจะบอกเลยคุณผู้ชมค่ะ แต่ต้องบอกนิดนึงว่าต้นเนี่ยเป็นหนึ่งในแฟนคลับของลูกสาวดิฉันตอนลูกพี่เด็กๆไม่ใช่
ต้นเป็นแฟนคลับลูกพี่ใช่ไหมพี่อ๋อครับ
ต้นเป็นแฟนต้นเป็นแฟนคลับ ลูกพี่ไง
ใช่ไง
ใช่สิไอ้ยังไงเนี่ยงงก็
ลูกพี่อ่ะ ก็ต้องติดตามลูกพี่มาตั้งแต่เด็กเลย
ต้นเอ้ยลูกพี่เป็นแฟนคลับต้น
มา เออจริง คือต้นดูต้นที่ชอบเด็กสองคนนี้น่ารักมาก
อันนี้ ไม่ใช่
อ่า
ลูกพี่เป็นแฟนคลับต้นเห็นไหมเบลอ
เออ หาตั้งแต่เช้าเลยนะพี่เปิ้ลนะอ่า
ลูกพี่ ชายใช่ ลูกพี่เป็นแฟนคลับต้น
ครับ
เป็นแฟนคลับมาตั้งแต่อยู่ใน เอเอฟ
โอ้โห
ซี จนกระทั่งออกมาแข่งมาสเตอร์ก็เป็นแฟนคลับวันนี้บอกว่าแม่จะมาสัมภาษณ์ต้นนะฝาก Happy Birthday ด้วยนะ
โอ้ครับ
แล้วก็บอกว่าเขาเกิดวันไหนนะลูกเขาเกิดมาแล้วแม่ยี่สิบสามธันวาเห็นไหมวันเดือนปีเกิดถูกต้องเป๊ะ
ยี่สิบสามธันวา confirm เลยว่าลูกพี่เปิ้ลสองคนน่ารักมากนะฮะจริงๆครับ
แต่เป็นแฟนคลับเขาจริงๆเพราะว่า วันกกวันเกิดก็ตามไปด้วย
ครับน่ารักมาก
อ่ะมาเข้าเรื่องของเรา
อ่าเข้าเรื่องดีกว่าครับ
ค่ะต้น เอาคุยกันตั้งแต่สมัยเด็กๆเลย
อ้าวได้เลย
เกิดที่ไหนคะเป็นคนที่ไหน
เป็นคนเชียงใหม่เจ้า
เชียงใหม่เห็นไหม
ครับ
ผิวพรรณหน้าตาบ่งบอกเลย
จริงเหรอพี่
ผู้ดี
<laughs> คือเป็นคนเชียงใหม่
เขาจะดูแบบว่าขาวใสสะอาด
ครับ จะดูพูดช้าๆแต่คือไม่ใช่ผมเลยครับผมจะพูดเร็วมาก
เหรอคนเชียงใหม่พูดช้าเหรอ
พูดช้า
ว่าด้วยคำของเขาไหม
ค่อยๆเนิบๆไปเจ้า ไปไหนกัน
เขาจะดูแบบนุ่ม
ตอนย้อนตอนย้อน
นุ่มนวลนุ่มนวลไงคนเชียงใหม่นะสาวเชียงใหม่ก็เป็น
ถ้าคุยกับแม่ผมเนี่ยจะเป็น feel แบบนั้นเลย
เหรอ
อ่าใช่ครับ
และทีนี้เนี่ยพอเกิดเชียงใหม่โตเชียงใหม่ด้วยไหมคะ
ครับโตที่ที่นั่นเลยครับ
เรียนที่นั่นด้วย
คือง่ายๆคือใช้ชีวิตเกินครึ่งชีวิตอยู่ที่นั่น
เหรอ
ใช่ครับ
ครึ่งชีวิตนี่พูดเหมือนแบบอายุเยอะ
เกินครึ่งชีวิตตั้งแต่อายุเนี่ยครับยี่สิบกว่า
คือเอาตั้งแต่เป็นวัยเกิดจนถึงวัยรุ่นอยู่เชียงใหม่
ใช่ครับก็คือแบบผูกพันกับที่นั่นมา
จริงๆเนี่ยพี่เนี่ยมีโอกาสสัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยกับหนุ่มสาวที่มาจากเชียงใหม่เยอะมากแล้วแปลกเนาะทุกคนแบบว่ามีเรื่องของดนตรีมาตั้งแต่เด็กๆจริงหรือเปล่าฮะ
คือผมว่าจริงๆทุกที่แหละครับมันก็มีมีเรื่องของดนตรีมันเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตเราอยู่แล้วแต่ว่าโอกาสเนี่ยมันอาจจะอยู่ที่ภาคไหนมากกว่ากันมันก็เป็นเป็นมันก็เป็นส่วนหนึ่งผมว่าแต่จริงๆแล้วทุกภาคแหละมีมีดนตรีเข้ามาเกี่ยวข้องหมดแต่ว่ามันจะอยู่ที่ภาคนั้นชอบเป็นแบบแนวไหนภาคนี้จะได้เป็นแนวไหนมากกว่า
แต่ทุกวันนี้ก็มาจากเชียงใหม่กันเยอะนะ
ใช่ครับ
เยอะมาก
วงจากเชียงใหม่ที่ผมรู้จักก็จะมีก็มีพี่ๆ อี ที ซี
อี ที ซี ก็เชียงใหม่
เพื่อนๆผมก็เป็นวงไม้ที่ที่ที่มาจากเชียงใหม่ครับก็ก็เนี่ยก็คือรุ่นรุ่นที่แบบใกล้ๆกัน
เคยเห็นกันไหมรู้จักกันไหม
พี่ปั๊บโปเตโต้ก็ก็เรียนที่เดียวกันมา
อ๋อเรียนที่ไหนฮะ
ยุพราชครับ
อ๋อที่คือแล้วชีวิตที่เชียงใหม่เป็นยังไงชีวิตวัยเด็กของเราเป็นยังไง
ทั่วไปเลยครับพี่เปิ้ลก็คือเหมือนชีวิตวัยเด็กปกติเลยเราไม่ได้เราไม่ได้ไปสายแบบโลดโผนอะไรขนาดนั้นก็คือเรียนก็คือเรียนปกติคือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะจะเหมือนจะวางวางกฎระเบียบไว้ให้เราเป็นแบบนี้อยู่แล้วตั้งแต่เด็กเนี่ยพ่อแม่ก็จะไปรับ
เรียนมาก่อน
ใช่ก็จะไปรับไปส่งตลอดแต่ก็มีกิจกรรมหากิจกรรมทำตลอดก็คือให้ไปประกวด ส่งประกวดร้องเพลงตลอด
อ๋อเห็นบ้าง
มีเวทีอะไร
เด็กนะ
พ่อแม่เหมือนเป็นผู้จัดการจะไปหาเวทีมาอะไรเงี้ยก็จะแบบเฮ้ยต้นตรงนี้มีประกวดที่นั่นมีประกวดส่งไป
เขาเป็นเพราะว่าเขาเห็นเราชอบร้องด้วยหรือเปล่าหรือว่า หรือว่าคือเขา หรือเขาเขาอยากให้ประกวด
คงเห็นแววคงเห็นแววตั้งแต่เด็กก็แบบตอนเด็กเราจะชอบร้องเพลงอะไรเงี้ย
แล้วร้องอะไรอ่ะ
ฟังเพลงอะไรได้เราก็ร้องหมดเพราะด้วยความที่เป็นเด็กที่ฟังอะไรก็จะแบบร้องออกมาเหมือนเราซึมซับเพลงลูกกรุงเราก็ร้องเพลงลูกกรุงมาฟังเพลงพี่เบิร์ดก็ร้องเพลงพี่เบิร์ดออกมาอะไรเงี้ย มีพ่อเคยอัดเป็นคลิปวิดีโอไว้ตอนนั้นไม่ใช่คลิปหรอกก็เป็นวิดีโออันใหญ่ๆเลยครับใหญ่แบบโอ้โห ใหญ่มากแล้วก็อัดเป็นคลิปเพลงพี่ขี้หนู ไม่รู้ตอนนี้หายไปไหนไม่รู้คือพ่อแบบพยายามหาหาไม่เจอคือร้องเป็นเพลงพี่ขี้หนูพี่พี่เบิร์ดแล้วก็เต้นเต้นเต้นอะไรเงี้ย
แล้วพ่อไม่อัดเออบูมแมลงเหรอ
บูมแมลงไม่รู้มีหรือเปล่า
เหรอนางเอกมิวสิกเห็นไหม
อะไร อ๋อสวยสวยใช่ไหมครับ <laughs> นะฮะโอ้โห
โอ้ โอ้ขอนิดนึงก็ยังดี
นานหรือยังครับพี่เปิ้ลอันนี้
นานแล้วชุดบูมเมอแรงนั่นแหละไปดูเลย
อ๋อเหรอครับ
ก็เพราะฉันเป็นอย่างบูมเมอแรงนั่นแหละเออ
โอ้โห
นางเอกพี่เบิร์ดนางเอกพี่เบิร์ดลืมไปดูนะ
ได้เลยครับแต่จำได้ว่าเพลงนั้นเพลงพี่ขี้หนูที่ที่
<laughs> อ่ะต่อ อ่าพริกขี้หนูเราก็ร้องไปเต้นไปด้วยไหม
พี่ขี้หนู ร้องไปแล้วก็เต้นเต้นเต้นอะไรเงี้ยแล้วพ่อพ่อแม่ก็นั่งหัวเราะกันอะไรเงี้ยก็คือแบบเหมือนอาจจะเห็นแววตั้งแต่เด็กแล้วก็ช่วงที่
อืม
ครั้งแรกเลยที่ขึ้นประกวดจริงๆเนี่ยคือประกวดร้องเพลงค่าน้ำนม
ฮะ
เป็นเป็นเวทีของโรงเรียนเลยครับ
ปกติผู้หญิงเขาจะร้องนะนี่ผู้ชายร้องโอ้น่าจะซาบซึ้ง
อันนี้คือทั้งหมดจะมาคัดคัดตัวแทนมาตอนเด็กคือคัดมาห้องละหนึ่งคนก็แบบอาจจะมีประมาณสิบคนมีสิบห้องชั้นมหนึ่งหรือมสองอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
สิบคนมาปุ๊บผมก็ ร้องเลยขึ้นไปตอนนั้นคือไม่มั่นใจไม่เคยร้องเพลงโชว์ต่อหน้าคนเยอะๆมาก่อนแต่ปกติก็จะร้องที่บ้านร้องอะไรอะไรเงี้ยกลายเป็นว่า
อืม
มีผมคนเดียวที่ร้องเพราะเด็กคนอื่นไม่กล้าร้อง
อ่า
งอแงนู่นนี่นั่นคือผมร้องผมก็ได้ที่หนึ่งอยู่คนเดียว
ก็เลยได้เลย
ค่ายเป็นครั้งแรกที่ประกวดและและได้และได้ที่หนึ่ง
โอ้เยี่ยมตอนนี้กี่ขวบคะ
นั้น เด็กมากประมาณปหนึ่งปสองอะไรเงี้ยนะครับ
โอ้ หกเจ็ดขวบเอง
นั่นแหละเป็นความภูมิใจที่แบบเออเฮ้ยงั้นเราอยากประกวดอีกเราอยากประกวดอีกอะไรเงี้ยอืม
อ่า อ่า อ่าแล้ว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 ทีนี้เนี่ยเรามีเรื่องของดนตรีเข้ามาเกี่ยวข้องไหมหมายถึงเครื่องเล่น เปียโนกีตาร์กลองเบสอะไรก็แล้วแต่
อ๋อ จริงๆร้องเพลงมาตลอดจนมาถึงช่วงมาเรียนมัธยม
มาวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นถึงจะ
ครับก็จะเป็นวัยรุ่นตอนต้นครับก็จะเหมือนแบบช่วงนั้นฮิตเพื่อนๆเอากีตาร์มาเล่นที่ห้องเราก็
อืม จีบสาวจีบสาว
ใช่แล้วก็แบบอยากจะเล่นเป็นแล้วก็เอาขอพ่อซื้อกีตาร์มาฝึกเองแล้วก็มีโอกาสได้เข้าไป
<laughs> อ่า อืม
ในวงดุริยางค์ของโรงเรียน
อืม
ก็มีโอกาสได้ไปสัมผัสกับเครื่องดนตรีเยอะมากแล้วก็ตอนนั้นเราได้เล่นฟลุตอยู่อยู่ในวง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
แต่เราก็ขอขอเขาแจมเครื่องดนตรีชิ้นอื่นที่เราอยากจะลองเล่นตลอดอะไรเงี้ยจนจนเหมือนแบบเป็นครูพัดรักจำอะครับคือแบบ
อืมอืม อืมอืมอืม
ดูพี่เขาเล่นแล้วก็เอาจำมาจำมาจำมา
ก็จำได้ ก็อาจจะมีเซนส์ในเรื่องของดนตรีอยู่แล้วด้วยอืม
ใช่ใช่ใช่มันก็เลยมันทำให้เราเร็วเร็วเร็วกว่าคนอื่นนิดนึง
อืมอืม
ครับ
นี่แสดงว่าผูกพันกับดนตรีมาตลอดเหมือนกันนะแล้วพอจะจำได้ไหมคะช่วงเด็กๆหรือวัยรุ่นเนี่ยเรามีใครในใจของเรา
ตลอดเลยครับ
เราชอบใครเป็นพิเศษไหมนักร้องคนนี้ต้องอยากเป็นอย่างเขาจังเลย
ชอบนางเอก เอ็ม วี เพลงมุมแมลง
อืม อืมได้เลยนะเนี่ยอืม
ดูแล้วอยากอยาก จะเฟี้ยงมุมแมลงจริงๆนะครับ
อืมเออ
นะครับก็คือชอบพี่เบิร์ดน่าจะเป็นพี่เบิร์ดแหละเพราะว่าตอนนั้นคือเป็นเพลงสมัยนั้นมีไม่เยอะก็คือผมร้องก็ถ้าไม่ลูกกรุงไปเลยไม่อาธานินอินทรเทพเป็นไอดอลผมก็
ชอบพี่เบิร์ดอ่า อืมอืม โอ้โหโอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ
ก็เป็นก็เป็นพี่เบิร์ดก็คือผมผมฟังสมัยนั้นมาตลอดแล้วก็เหมือนแบบเราได้มันเหมือนซึมมาในตัวเราเรื่องเรื่องเรื่องของคีย์เรื่องของเพลงเรื่องของโน้ตมันแบบฟึกเข้ามาในเนี้ย
พี่เบิร์ด อืมอืม อื มอืม อ่า
เรื่องทฤษฎีผมไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรเวลาแบบไปเล่นดนตรีผมก็อ่านเนื้อไม่ออกอ่านโน้ตไม่ออกแต่ว่าแบบ
อืม
พอเราได้เล่นจริงๆแล้วมันเหมือนแบบเล่นตามความรู้สึกอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบมันมันออกมาง่าย
อืม ก็เลยได้อืมค่ะแต่ว่าแต่ว่าส่วนใหญ่จะร้องมากกว่าที่จะเล่นหรือเต้นอะไรใช่ไหมส่วนใหญ่เป็นแนวร้อง
ครับ ใช่ครับ เป็นแนวร้องครับแต่ว่าพอมาเล่นจริงๆก็ก็อย่างที่บอกช่วงช่วงมัธยมที่เราอ่ามีมีเพื่อนๆมาฟอร์มวงกันด้วยวงวัยรุ่นเป็นวงร็อกอะไรเงี้ยครับ
อืม ก็ได้หมด ค่ะ อืม อืม
เล่นเล่นกันแบบบ้าเลือดสาดก็ไปเล่นกัน
สนุกสนาน
อาบห้องซ้อมนี่ก็เป็นช่วงวัยรุ่นไป
อืม วัยรุ่นวัยรุ่นลองจำกัดความความเป็นวัยรุ่นของต้นต้นเป็นวัยรุ่นแนวไหนแบบไหนดื้อเที่ยวโดดเรียนจีบสาวหรืออะไร
เป็นวัยรุ่นที่รักสนุกคนหนึ่งเลยแต่ว่าแต่ว่า
เฮ้ยคำว่ารักสนุกนี่มันกว้างนะ
รักสนุกแต่ว่าคือแบบชอบความสนุกสนานเฮฮากับเพื่อนๆแต่ว่ามันเราไม่ได้ไปแบบเที่ยวที่มันไม่ดีไม่ได้ไปสัมมาเลเทเมาไม่ได้ไปอะไรที่มันเสียหายคือเรามีมีสนุกก็จริงแต่ว่ามีมีมีเขตขอบเขตของเราอยู่ใช่เพราะเรารู้ว่าเฮ้ยมันมีคุณพ่อคุณแม่นะที่ที่ที่คอยเป็นห่วงเราอยู่นะอะไรเงี้ยขนาดเราจะไปกลับบ้านดึกๆหรือว่าผมไม่เคยผมไม่เคยไปนอนค้างบ้านเพื่อนเลยเพราะเพราะว่าคุณพ่อคุณพ่อไม่ไม่ยอมก็คือแบบดึกแค่ไหนยังไงก็ต้องกลับบ้านอะไรเงี้ยก็เลยแบบเหมือนเหมือนเหมือนจะมันติดแล้วอะเวลาโตมาแล้วก็แบบเออบ้านเรานี่แหละสบายกว่าอะไรเงี้ย
อ๋ออ่าอ่า อืมอืม อืม มีขอบเขตอ่า อืมนะฮะนี่เป็นตัวอย่างที่ดี อืม อืมอืม อืม อืมอืมเคยมีวีรกรรมที่เหมือนกับว่าโอ้โหเราทำไปได้ยังไงอะช่วงชีวิตในวัยรุ่นเนี่ย
ครับผม
จีบสาวพร้อมกันสิบคนอย่างเงี้ยหรือ
โอ้โหช่วงนั้นจริงๆวัยรุ่นวัยรุ่นผมไม่มีไม่มีแฟนนะ
หรือเนื้อหอม เออเชื่อไหมเนี่ยหน้าตาดีขนาดนี้
จริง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 ๆ ถามรุ่นน้องที่โรงเรียนถามเพื่อนๆได้ผมจะไม่มีแฟน
อ๋อ
คือเหมือนจะแบบ keep character มาก
อ๋อเราเป็นยังไง keep character
เราก็จะเป็นกลุ่มเพื่อนๆของเรากลุ่มผู้ชายเพื่อนก็จะแบบ จีบน้องคนนั้นคนนี้คนนี้ผมก็ feel คุยนะคุยเหมือนกันแต่แบบไม่ไม่ได้แบบจริงจังกับใครใช่กลัวแบบตอนนั้นกลัวเรตติ้งตก
อืม ไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวอืม เอา อ่ะทีนี้การใช้ชีวิตวัยรุ่นที่ที่เชียงใหม่เนี่ยเราเคยรู้ไหมว่าเเชียงใหม่กับกรุงเทพต่างกันยังไงเราเรารู้ข่าวคราวมาแล้วลงมากรุงเทพบ้างไหมฮะ
เคยมาเที่ยวบ้างครับ
อืม
ก็ดูเหมือนเป็นเด็กบ้านนอกไงไม่รู้เนาะแต่ก็คือพ่อก็จะพามาเที่ยวบ้างตอนเด็กๆเด็กๆเลยแหละจะพาเที่ยวแบบสวนสยามพวกดรีมเวิลด์มาเครื่องเล่นอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม แต่ไม่ได้ไปเดินแบบสยามมาบุญครองอะไรที่เขา
มาเดินเหมือนกันเพราะว่าที่นี่ก็มีญาติของคนทางคุณพ่ออยู่ก็จะแบบมาก็จะมาพักบ้านบ้านญาติอะไรเงี้ยก็จะพามาเที่ยวก็เนี่ยสยามมาบุญครองนี่แหละครับเพราะเมื่อก่อนญาติก็ขายของอยู่ด้วยก็เหมือนแบบมาเดินแต่เราไม่รู้หรอกว่าที่ไหนมันคืออะไรทางไหนมันเป็นยังไง
อ่า อืม
สมมติมาปล่อยเอามาปล่อยไว้สักที่หนึ่งผมก็ตายอ่ะผมก็ไม่รู้จะไปไหนทำอะไรผมคงแบบยืนร้องไห้อยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยคือเราทำอะไรไม่ถูกเลย
อืมอืม อืม อืม อืม
จนถึง พอมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ก็ทำอะไรไม่ถูกนะช่วงแรกๆก็คือเหมือนกันผมว่ามันเป็นเมืองที่ใหญ่มากจากเชียงใหม่ที่เราแบบเป็นพื้นที่เล็กๆที่แบบเราไปไหนเราก็จะรู้ทุกซอกทุกมุม
อืม ค่ะ รู้ว่าใครเป็นใครอ่า
ใช่รู้ว่าตรงเนี้ยมันเป็นยังไงตรงนี้เราไปออกตรงไหนอะไรเงี้ยมันเหมือนมามาอีกอีกเมืองหนึ่งที่ที่เราไม่คุ้นเคย
อืมอืม อืมแล้วแสดงว่าอยู่ตั้งแต่เด็กอยู่เชียงใหม่จนถึงอายุเท่าไหร่คะ
อืม
จนถึงมาประกวดเอ
จนถึง
เอฟ ใช่ไหม
สิบสิบแปดสิบเก้า
มาเริ่มเริ่มมาประกวดนี่ตกลงถามใครเนี่ย
ใช่ไหม สิบเก้า
ถามแฟนคลับ ถามแฟนคลับเนาะ
สิบเก้าครับ ผม จำช่วงอายุไม่ได้ไงแต่รู้สึกว่ามันประมาณยังไม่ถึงยี่สิบ
สิบเก้าแฟนคลับบอกสิบเก้า
สิบเก้าครับ
เออคุณนี่เป็นคนหนึ่งที่แฟนคลับนี่ตามตลอดเลยนะ
คือผมผมเป็นคนที่แบบว่าเรียนเร็วกว่าคนอื่นเร็วกว่าวันหนึ่งปีคือแบบว่าช่วงช่วงที่ปกติที่เพื่อนเรียนแล้วจะเป็นอายุเด็กสุดเลยเพราะว่าเหมือนแบบคุณแม่ให้ให้ให้เรียนเร็วหรือว่าแบบยังไงก็จำจำไม่ได้
อืม อืม อ่า เดี๋ยวก่อนแล้วแล้วแล้วมหาวิทยาลัยเรียนเชียงใหม่ด้วยเหรอ
เรียนที่เชียงใหม่ครับผม
อ๋อมชเนี่ยเหรอคะ
อ่าพายัพครับ
พายัพเรียนอยู่ที่พายัพคือคือตอนตอนช่วงประกวดนี่คือยังเรียนอยู่ใช่ไหม
เรียนนิติศาสตร์อยู่ประมาณจะขึ้นปีสามละจบปีสองกำลังจะขึ้นปีสาม
อ๋อ โอ้นี่เรียนเร็วจริงๆนะสิบเก้าปีสามยี่สิบก็จบแล้วดิ
ครับ ใช่แต่ว่าประมาณประมาณยี่สิบยี่สิบเอ็ดก็คือจะจบแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็
อืม อืม อันนี้จบยัง
ตอนนี้ยัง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 ไม่จบครับเพราะว่าเรามา เอ เอฟ ปุ๊บเราก็ต้อง
ต้อง drop ไว้
drop ไปสองปีเนี่ยผมเพิ่งกลับมาเรียน
อ๋อ อ๋อโอเคแต่จริงๆแล้วจริงๆเราเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ตราบใดที่เรายังมี
ครับ ผมว่ามัน
มีกำลังเรียนเนาะ
ใช่แต่มันอยู่ที่แต่ว่าอย่าอย่าหยุดนานถ้าหยุดนานเนี่ยหลายคนประสบการณ์ที่ผ่านมาหยุดเลยหยุดยาว
อืม อืมอืม
คือเนี่ยตอนนี้เรายังมีไฟอยู่เราก็เรียนดีกว่าอย่างน้อยมันคือปริญญาที่ที่ที่เอาไว้
อืม
เอาไว้ให้คุณพ่อคุณแม่ผมเอา
อืม
ที่ที่เรียนตั้งใจเรียนเอาไว้ให้คุณพ่อคุณแม่คือได้ใช้หรือไม่ได้ใช้อีกเรื่องหนึ่ง
อ่าอ่าอ่าเข้าใจค่ะ
ครับ อืม
ทีนี้การการการเป็นคนที่อยู่เชียงใหม่มาตลอดแล้ววันหนึ่งเนี่ยเข้ามาประกวด เอ เอฟ เลยเนี่ยโอ้โหต้องมาเผชิญกับหลายสิ่งหลายอย่างโดยเฉพาะในบ้าน
ครับ
เอ เอฟ ที่เราเองเราคงดูการประกวดมามามาบ้างแล้วใช่ไหมฮะตอนอยู่เชียงใหม่หรือไม่เคยเลย
ไม่เลยพี่
ไม่เคยดูเลยเหรอ
ผมว่าไม่เคยเลยเคยดูแบบดูแบบผ่านๆดูตอนกินข้าวกินข้าวเสร็จดูไม่จบด้วยไม่ไม่รู้แล้วอ่ะร้องเพลงโชว์เหรอโอเคแต่รู้แค่ว่าแบบอ่ะคนนี้ร้องเสร็จปุ๊บมีคอมเมนต์
อ๋อ อืม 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 อืมอืม
มีคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามรายการไหนผมก็จะดูดูแบบไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจดูไม่เคยไม่เคยแบบไปติดตามหรือว่าแบบ
อืม
ความเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยไม่เคย
อืมแต่สุดท้ายเขาต้องเข้ามาอยู่ในบ้าน เอ เอฟเองนะคะแล้วก็มาดำเนินชีวิตใช้ชีวิตในกรุงเทพจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาติดตามกันนะคะขอบคุณต้นค่ะมีพรุ่งนี้อีกค่ะ
ครับ เอามีมีพรุ่งนี้เหรอครับ เอาเหรอครับสวัสดีครับพี่เปิ้ล
สวัสดีค่ะพรุ่งนี้มาเจอกันค่ะ
ได้ครับพี่
ค่ะ
สำหรับเพลงเพื่อคุณนะครับผมเป็นเพลงที่ตัวชาติชายนะฮะจีบวาสนาเป็นครั้งแรกเลยที่เราได้มานัดเจอกันที่สวนลุมพินีนะครับก็ใช้เพลงนี้แหละครับที่จะมาร้องด้วยกันแล้วก็รักกันครับผม
ขอฝากเพลงนี้เพื่อคุณ ถึงโลกเวียนหมุนขออย่าให้คุณ ลืมได้ บรรจุถ้อยคำหวานซึ้งซึ่งกลั่นจากดวงฤทัยให้คุณอาลัยเคลิ้มฝัน ขอฝากเทวัน ชั้นฟ้า ช่วยส่งทำนองร้องพายคุณ จำมัน ลำบากยากเย็นเข็นใจ ก็ไม่เป็นสิ่งสำคัญ หวังให้คุณนั้นชื่นใจ
เตือนรำลึกให้นึกถึงคืนวันหนึ่ง ซึ่งเราสัญญากันไว้ สาบานว่ามีรักเดียว จะเกี่ยวจะก้อยจะร้อยดวงใจ ห่างกันแสนไกลไม่คลาย แม้ได้ฟังเพียงเสียงนี้ หวานชื่นชีวิตขออย่าได้มี วันไหน ถ้าหากจะลืมรักใคร ขอให้ลืมได้ง่ายได้ ผู้เดียวไม่คลายคือฉัน เตือนรำลึกให้นึกถึงคืนวันหนึ่ง ซึ่งเราสัญญากันไว้ สาบานว่ามีรักเดียว จะเกี่ยวจะก้อยจะร้อยดวงใจ ห่างกันแสนไกลไม่คลาย แม้ได้ฟังเพียงเสียงนี้ หวานชื่นชีวิตขออย่าได้มี วันไหน ถ้าหากจะลืมรักใคร ขอให้ลืมได้ง่ายได้ ผู้เดียวไม่คลาย คือฉัน
ชื่อเพลงว่าหนึ่งในดวงใจนะคะ ก็เป็นเพลงที่เป็นบทสรุปของความรักของทั้งสองคู่นะคะ ที่ผ่านอุปสรรคมามากมาย ครั้งนี้แล้วก็จะมาร้องเพลงเพลงนี้ให้กันค่ะ
พี่นี้มีน้องอยู่ในดวงใจ เท่านั้น หญิงอื่นหมื่นพันจะมาเทียมทัน ที่ไหน แต่รักของพี่ซ่อนอยู่กลางใจ ข้างใน หนึ่งในดวงใจคือเธอคนเดียวแท้เทียว หากน้องได้รู้ว่าพี่รักน้องหนักหนา ขอได้เมตตาแค่ดวงวิญญา โดดเดี่ยว ผิดบ้างพลั้งบ้างก็ไม่จืดจางขาดเกลียว น้องเป็นคนเดียวหนึ่งในดวงใจ
หากอาทิตย์ลับโลกโศกสลด จะมืดหมดทุกชีวิต ยังทนได้ แต่ถ้าน้องขาดพี่ปองหนึ่งในดวงใจ ทนไม่ได้จะต้องตายลงไปพลัน
พี่นี้มีน้องอยู่ในดวงใจ เสมอ รักแต่เพียงเธอยิ่งกว่าชีวัน เชื่อฉัน พี่ปองรักเจ้าเฝ้าแต่ผูกพัน แจ่มจันทร์ มีเธอเท่านั้นที่เป็นที่หนึ่ง ครองใจ
หากอาทิตย์ลับโลกโศกสลด จะมืดหมดทุกชีวิต ยังทนได้ แต่ถ้าน้องขาดพี่ปองหนึ่งในดวงใจ ทนไม่ได้จะต้องตายลงไปพลัน
พี่นี้มีน้องอยู่ในดวงใจ เสมอ รักแต่เพียงเธอยิ่งกว่าชีวัน เชื่อฉัน พี่ปองรักเจ้าเฝ้าแต่ผูกพัน แจ่มจันทร์ มีเธอเท่านั้นที่เป็นที่หนึ่ง ครองใจ